สวัสดีค่ะ พรรณวารัตน์ สุคุณณีนะคะ วันนี้ข้าพเจ้ามีคำพยาน ในหัวข้อเรื่องผู้เชื่อใหม่ได้รับความรอดจากรูปเคารพค่ะ เรื่องมีอยู่ว่าวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยข้าพเจ้าได้มีโอกาสเปิดบ้านนมัสการพระเจ้า ที่อ่างทองเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ พระเจ้าก็ได้เปิดเผยให้ข้าพเจ้าได้ไป นำ น้องสาวของสามีค่ะมารู้จักกับพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่พี่น้องก็ได้ถ่อมใจได้เข้ามาแสวงหาพระเจ้า แล้วก็ แรกๆก็ยังมีความสงสัย ว่า จะทำยังไงเพราะว่าสาเหตุก็คือ ข้อที่หนึ่งคือ พี่น้องของเราเนี่ยมี ความเชื่อในเรื่องรูปเคารพ ข้อที่สองก็คือเขามีความเจ็บป่วยในเรื่องการเป็นโรคประจำตัว SLE ซึ่งรักษามา <coughs> เป็น10ปีแล้วก็ยังไม่หายนะคะ สิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยก็คือ1ให้เอารูปเคารพ ทุกอย่าง ออกจากใจ แล้ว สิ่งที่สำคัญที่ได้รับก็คือ เขาเชื่อและทำตามค่ะ เขาถอดสร้อยทุกเส้นออกจากคอ จากข้อมือสิ่งที่เคารพบูชาทั้งหมดเอาออก แล้วก็ที่สำคัญเอาไปเผาไฟทิ้ง ตามที่พระเจ้าสั่ง และสิ่งที่สองก็คือที่พระเจ้าเปิดเผยให้ข้าพเจ้าได้พูด กับพี่น้องก็คือ การยกตัวอย่าง ถ้าเราแต่งงานกับผู้ชายสักคนหนึ่ง ที่เป็นสามีของเรา สามีของเรา ต้องการให้ มีภรรยาเดียว ฉันใดเราก็ต้องการที่จะต้องมี สามี คนเดียวเท่านั้น คือความซื่อสัตย์ต่อกันและกัน พระเจ้าให้ยกตัวอย่างค่ะว่า ถ้าพี่น้อง มีสามี ก็อยากให้สามีมีเราคนเดียวฉันใดก็ฉันนั้นค่ะ เราจึงต้องเลือกที่จะมี ความซื่อสัตย์ต่อสามี ของเรา แล้วสามีของเราก็พร้อมที่จะดูแลเราทุกเรื่องเช่นเดียวกันฉันใดก็ฉันนั้น สิ่งเหล่านี้พี่น้องของเราจึง มีความมั่นใจ แล้วก็ตอบสนอง ต่อถ้อยคำของพระเจ้า ด้วยการ เชื่อฟังทำตาม แล้วขอบคุณพระเจ้าสิ่งที่พี่น้องของเราได้เชื่อฟังทำตามและต้อนรับพระเจ้าเข้ามาในชีวิต ก็ทำให้ชีวิตเปลี่ยน เมื่อได้เดินไปที่ไหนหรือว่าไปที่ทำงาน เพื่อนฝูงก็ได้ทักว่าทำไมหน้าตาสดใส จากที่เคยหน้าแบบดำคล้ำนะคะ พระเจ้าก็ได้เปลี่ยนแปลงใหม่ แล้วก็มีพระสิริของพระเจ้าอยู่ในชีวิต ข้าพเจ้าก็เลยอยากขอบคุณพระเจ้า ที่สิ่งที่ดูเหมือนยากกลับกลายเป็นง่าย แล้วพระเจ้าได้เร้าใจหลายสิ่งหลายอย่าง ซึ่งเดี๋ยวข้าพเจ้าจะให้พี่น้องของข้าพเจ้าคนนี้ได้มาเป็นคำพยานต่อไป จึงอยากแบ่งปันพี่น้องว่า ถ้าเราเด็ดขาด มีพระเจ้าเดียวจริงๆ ตั้งแต่วันแรกที่เราเชื่อ กลับใจใหม่หันหลังกลับเลย ไม่มีพระเจ้าอื่นใด นอกจากพระเยซูคริสต์ พระองค์จะกระทำกิจอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ทันทีเช่นเดียวกัน ให้เราเชื่อและวางใจอย่างสุดใจ แล้วเราจะได้รับพระพร ได้รับการดูแล การปกป้อง การทรงนำอย่างถูกต้อง และมีชัยชนะและเกิดผลด้วย ข้าพเจ้าจึงอยากถวายเกียรติแด่พระเจ้า ด้วยคำพยานนี้ค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ อาเมน